ทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าเราเกิดมาทำไม คือเอลลี่เป็นคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ว่าแบบ เราเกิดมาทำไมอ่ะ เข้าใจไหม ซึ่งวันนี้นะคะเอลลี่เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิต เราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ทุกๆอย่างในชีวิต เราเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งใหม่ๆ หาอะไรอะไรสนุกทำ หาความตื่นเต้น พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าอะไร คือการที่เราทำแบบเนี้ย ถ้าวันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปอ่ะ เอลลี่จะไม่มีความรู้สึกเสียดายเลยนะ เพราะเราได้ลงมือทำทุกอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน และสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีดีๆด้วยนะคะ ซึ่งพอเราคิดแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามากๆ เหมือนแบบ แค่เราเกิดมาคือมันคุ้มแล้วอะคือฉันใช้ชีวิตคุ้มแล้ว ฉันรู้แล้วว่าฉันเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ฉันรู้แล้วว่าฉันเกิดมาเพื่อที่จะมีประสบการณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือจะร้าย แล้วทุกๆอย่างเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่จะสามารถคิดได้เองว่า เรื่องนั้นน่ะ เราจะให้ความหมายกับมันยังไง เช่น ถ้าเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเราใช่ไหม เราก็สามารถที่จะคิดได้ว่าทำไมฉันโชคร้ายจัง หรือเราก็สามารถที่จะคิดได้ว่า อ๋อ ดีละ ฉันโชคดีจังเลย เพราะว่ามันทำให้ฉันมีประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้ และฉันเติบโตมากขึ้นจากเรื่องนั้นๆ และทำให้ฉันรู้ว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นอีก อะไรอย่างเงี้ย คือเอลลี่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีค่ามากๆ แค่เรารู้ว่าเนี่ยแหละ คือเหตุผลที่ทำให้เราเกิดมานะคะ คือเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เกิดมาเพื่อสร้างประสบการณ์ทุกอย่าง เกิดมาเพื่อทำเรื่องสนุกๆ เรื่องที่ตื่นเต้นในทุกๆวัน แล้วพอเอลลี่คิดแบบเนี้ย คือมันเป็นเหมือนกับว่ารู้สึกว่าตอนนี้อยากทำอะไรที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็รู้สึก สนุกกับมัน คือเหมือนกับว่า คือถ้าเราจากโลกนี้ไปเราคงไม่เสียดายแล้ว ทุกคนเข้าใจไหม คือเหมือนเราอย่ามองถึงผลลัพธ์ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะเป็นยังไง แต่ให้เราเอาความรู้สึกปัจจุบันว่าตอนนี้เรามีความสุขไหม และเรากำลังสนุกไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่ แค่นั้นเลยทุกคน แล้วถ้าทุกคนคิดแบบนี้คือเราจะมีความสุข แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น เพราะว่าแค่ปัจจุบันน่ะ สิ่งที่เราทำคือมันก็ มีความสุขในทุกๆวัน และถ้าเราเบื่อเรื่องใหม่ใช่ปะเราก็แค่ไปทำถ้าเราเบื่อเรื่องที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราก็แค่ไปทำเรื่องใหม่ แค่นั้นเอง คือเหมือนชีวิตเราควรเกิดมาที่จะแบบเนี่ยเสพประสบการณ์ได้ลองทำสิ่งต่างๆมากมาย แค่นั้นเลยว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานนะคะ เอลลี่รู้สึกว่านี่แหละ พอฉันรู้แล้วว่าฉันเกิดมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตทุกอย่างให้คุ้มค่าในทางที่ดีแล้วก็ถูกต้องและยิ่งถ้าเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็ให้ความรู้กับคนอื่นได้ดี มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เหมือนเราแบบ นอกจากเราจะใช้ชีวิตของเราคุ้มแล้วใช่ไหม เรายังสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นได้ด้วยทีเนี้ย พอเราจากโลกนี้ไป เอลลี่คงรู้สึกว่าแบบ เอลลี่ไม่เสียดายแล้วอะเพราะว่าแบบ คือเราใช้ทุกอย่างได้อย่างคุ้มค่า ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่เหมือนกับตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันเกิดมาทำไม หรือว่า ยังสับสนในชีวิตตัวเองอะลองคิดแบบนี้ว่า เราเกิดมาคือเราไม่รู้ว่าชาติหน้าชาติไหนมันมีจริงไหม แต่เราเกิดมาชาติเนี้ย มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราได้ลองทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อน ทีเนี้ยเราจะไม่มีความรู้สึกเสียดายเลย เพราะว่าเราได้ลองทำทุกอย่างแล้ว พอเอลลี่คิดแบบเนี้ย เอลลี่รู้สึกว่าเอลลี่อยากทำอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่โตหรืออะไรก็ช่างนะคะ คือมันแบบ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบสับสนในชีวิตตัวเอง หรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่นั่น ลองนำความคิดแบบนี้ไปใช้ดูนะคะ คือเหมือนกับคุณแค่ทำทุกวันให้มีความสุขอะ แค่ทำสิ่งใหม่ๆ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ ทุกๆวัน แค่นั้นเลย คือไม่ต้องไปมองถึงเป้าหมายว่าแบบฉันจะรวยเมื่อไหร่ เงินจะมาเมื่อไหร่นั่นนี่ แค่นำ เขาเรียกว่าอะไร นำ ใช้ความรู้สึกนำ ใช่ ใช้ความรู้สึกนำในทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิต แค่นั้นเลยนะคะ แล้วลองดูว่าแบบ ลองก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเอง อะไรที่เราไม่เคยทำ อะไรที่เรารู้ว่ามันคิดว่ามันยากหรือนั่นนี่ ลองคิดแค่ว่า ฉันเกิดมาชาติเนี้ย ฉันต้องทำมันให้ได้ เพราะว่าชาติหน้าฉันอาจจะไม่ได้เกิดมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว นึกออกไหมคะ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถูกต้องเลยนะคะทุกคน ต้องเป็นเรื่องที่สุจริตถูกต้องแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่แบบเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันเกิดมาทำไม ลองนำสิ่งที่เอลลี่เล่าไปทบทวนดูนะคะ ว่าแบบ เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อที่แบบต้องการใช้ชีวิต ต้องการเรียนรู้ประสบการณ์ ต้องการเจอปัญหา แล้วก็นำทุกอย่างมาเป็นบทเรียนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าใครที่กำลังสับสนในชีวิตของตัวเอง หรือว่าตั้งคำถามว่าฉันเกิดมาทำไม หรือแบบเครียดกับชีวิตนะคะ ลองนำสิ่งที่เอลลี่เล่าตอนเนี้ยไปคิดทบทวนดูว่าจริงๆแล้วอะ ถ้าเรามีความสุขในทุกวันน่ะ เราทำทุกวันให้ดี หรือแบบเข้าใจไหม จอยกับทุกวันน่ะทุกคน แค่นั้นเลย เอลลี่มั่นใจว่าถ้าเราจากโลกนี้ไปอะ เราจะจากไปอย่างแบบไม่เสียดายแล้ว คือพร้อมตาย เอาง่ายๆ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ KruEllie ด้วยนะคะ บ๊ายบาย